ถาชินบัญชร ชยาสนะกตาบุทธาเยตวามารังสวาหินิง จตุสัจจามตะระสังเยปิวิงสุนราสภา ตัน หังกราดโยบุทธา อัฏฐวีสตินายกาสเบปติทิตาไมยังมัทธเกเตมุนิสรา หิเรปติทิโตบุทโธ ธัมโมจะมะมะโลจเน สังโฆปติทิโตไมยังอุเรสบะบุณากโร หะเยเมอนุรุทโธ สาริปุตโตจะดักขิเน โกนดัญโยปิติภากัสมิงโมกกัลลาโนสิวามเก ดักขิเนสมเนไมยังอาสุงอานันดราหุลา กัสสโปจะมหานาโมอุโภสุงวามะโสตะเก เกสันเสปิติภากัสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงกโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาดโก โสไมยังวะดเนนิจังปฏิทาติกุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันดสีวลีเอรราปัญจอิเมจาตา นะลาเตติลกามมะ เสสาสีติมหาเทราวิยิตายินสาวกายลันตาสีลเตเยนะอังกมังเยสุสันจิตา รัตนังปุระโตอาสิดักขิเนเมตสุตตกัง ขยักกังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตตกัง อากาสัจ ชดนังอาสิเสสาปาการสัญญิตา ยินานานาคลสังยุเตธัมมปาการเลวะสโตเมจตุกิจนะสดาสัมบุทธบัญญเร วาสปิตตาดิสัญจาตา บาหิรัชชัตตุปัตตวา อเสสาวินยังยันตุอนันตะยินเตยสา ยินะปัญชรมัชชัตทังวิหะลันตังมหีตะเลสดาปาเลนตุมังสเบเตมหาปุริสาสภา กิจเจวมันตกโตสุรโค ยินานุภาเวนะยิตุปัตตโว ธัมมานุภาเวนะยิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะยิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิทินปัญญเร